เห็นกบอยู่นะครับ กินเลยดู กินไม่หมดติดนะ
นั่นน่ะ
ไม่ติดครับ
ออกนี่กัน
นี่ครับกบลอยอยู่กลางน้ำครับ
เออ
ก้อยมันเล็กนะ มันก็กินเหยื่อไปแล้วครับ
เจ้าอยู่ในรถนี่
เสียงมาใกล้ๆครับ ตัวมันอยู่นี่เอง นี่ครับ อันนี้โดนนะครับ รุ่นนี้ยังแขน ถือว่าตัวโตเหมือนกันนะครับ เขียดนี่นะ เจ็บตะปาด
คือทำนี่ด้วย
นี่ก็ตัวโตครับ โอ้ ตัวนี้ไงนะ เติมเหยื่อเข้าไปครับ
ขดแล้ว ขดแล้ว เห็นหมดเลย ขดแล้ว
นี่ครับ ติดๆ กันนะครับ มันจะลวกไปหอดฟ้าเลยนะ
เดี๋ยว
นี่ครับ ปกติแถวนี้ไม่ค่อยติดครับ วันอื่นมันก็คงโชคดีครับ แต่วันนี้เราโชคดี มันโชคร้าย เสียงกบเสียงเขียดร้องระงมทั่วท้องนานะครับ ข้าวก็เริ่มออกรวงแล้ว นี่อีกตัวครับ ใช่นี่ เข้าท่าเนาะ <coughs> ไม่ผิดหวังนะ ไปกันต่อครับ นะครับ ยิงก่อนนะ ลุยน้ำครับ ลำบากหน่อย เอาไปกินแล้วแต่ เอาเหยื่อไปกินนะครับผม
โอ้ ไส้เดือนนะ
ลุ้นกันต่อครับ
เหยื่อหมดแล้ว
นี่ก็กินครับ ไม่ใช่เหรอ ข้างนี้
ใช้นี่ครับเนี่ย ติดถือได้เหรอเนี่ย ติดได้ไหม อ๋อ
เอาไว้ข้างนอกกันเนาะ
หลุดอะ
น่าจะติดแล้วก็หลุดไปครับ นะครับ รอยมันเป็นเงาเลย แล้วก็มา นะครับ รอยอีกหนึ่งตัว โอ้ ตัวนี้ตายไปแล้ว ปูกินมัน ปูกินนะครับ แข้งขาเนี่ยไปแล้ว ปูกินไปหมดแล้ว ตัวมันอยู่ไหนก็ไม่รู้ครับ ปู นี่ครับ ตัวการ ไฟฉายผมกันน้ำได้ ไม่ต้องห่วง
ไปก่อน
ตายอ่ะ
เอามากินให้กัน มาดูของกูหน่อยนะ
กี่ตายจ้ะ
ตามนั้น
ร้อยน้ำอยู่
ตายแล้ว
แบ่งปันกินดิ
ตัวยังไงนี่
กินอิ่มไปเลยเนาะ
โหทั้งปีนเนาะ เสียบไม่ได้ไม่ได้
อย่าง นี่ก็
นี่
มันว่องเขียนนะ สายกลางมันกระติดเนาะ เติมเข้าไปเพิ่มครับ
เพิ่มเหยื่อ
ก่อน ตรงนี้ไม่ติดครับ ไม่มี
เดี๋ยว ของมัน ที่สองที่จะใช่ไหม
ก็ห้อยแก้งๆ เหมือนกัน
ที่เสียงรูดนั่นไง แข้งขึ้นสายนะ
ห้อยแก้งอยู่นู่นใช่ไหม
เออ เนี่ยนะ แข้งขึ้นสายนะ
อันนั้นเบ็ดก่องอยู่เนาะ ถ้าเป็นลักมันได้ไหม
เบ็ดอ่อนนะ
นี่ครับ ตัวโตครับ
ปูเล่นฝั่ง
ปูดึง เอาอีก
เอาเห็นแกะของอีก
อันเดียวมาผมเนาะ
โอ้
ปูพยายามดึงมันเอาไปกินนะครับ ไปลากเขาไปกิน โอ้ ห้องนี้ครับ แล้วเนี่ยเอามาหน้าจอนี่มัน มาถ่ายหน้าจอนี่ เฮ้ย นี่สายมันย้องนะเหรอ นั่นเนาะ ย้องใส่ก่อน นะ
ในบ้านผมย้อง
สองมาเฮ้ย เอาใส่ก็ใส่
บอก เหยียบน้ำนี่เลย นี่คือขี้หูหมดเลย
นี่คือบ่กินแต่มาตอนนี้เอาตีนนิดหน่อย
นี่เหรอ โอ้ นะ โอ้โห มันตายไปนี่ มันเหลือ
โอ้ คนโตครับ บิ๊กบึ้ม เอาจับเลยเดี๋ยวจะได้ออกไป เจ้าตัวนั้นเมื่อกี้นั่น นี่ตัวผู้ก็หอมนี่
ตัวแม่ ที่ผู้เหี่ยมเงา
คูดหน่อยฮะ
สีมัน
เขาก็คูดกันให้นะ
ปะทุ ลองโหลดทำมันเก่ง
เอาย้องอะไรใส่นะ นี่ เอาไปเตะเบ็ด
โอ้ในบ้านเขาไม่เด็ดอ่ะ
เขาซักนี่
ใส่เบ็ดนี่นะ
ตึกเลย
ที่นี่ละ ทักเบ็ด
กลับหันหัวเรือกลับครับ
ถูกกันเอามือนี้นะ
หมื่นเนาะ
โอ้นี่ดอกดู นี่ดอกนะ
โอ้ขี่รถมั้งเราก็ ขี่รถโฟวินแล้วก็นี่นะเตี้ยเกือบกูนั่นนะเขาเลยฝรั่ง เหมือนฝนจะตกครับ ปล่อยๆลงมา เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อเลย เลี้ยวขวามันก็ ต่อไปก่อนเลย
ติดไปเลย เดี๋ยวนี้
ของเราจะได้เอาอย่างไร มันมีไม้ยาวๆอยู่ เอาหินควบไป
แล้วคุณน้องเลย ดีไปง่าย
ควบเอาเอง
นี่ ไปไม่กลางนี่
ทางลำบากนะครับ ปิดก่อน อันนี้ไม่โดนครับ
ลองคิดให้นะ สองก่อน
นี่ก่อน
มีการกัน ตรงนี้ตรงนี้แหละ
มีน้ำ ติดแล้วครับ ใส่ที่เดิมอยู่นะครับ ยังไม่ได้ย้ายไปไหนเลย กี่วัน
โอ้ ที่เดียว
3 แล้วเนาะ
3 วัน
3 วันแล้วครับ
เดี๋ยวใส่ลงคู่ ลืม
เดี๋ยวมันจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ครับ กบ
หัวมัน
ดิ้นอยู่นี่ เขียมมือต้องใส่มั้ย ใส่ตัวเดียวพอ
ดิบกัน
ถ้ามันอื่นมันจิตใจ
ดิน
ดู หลำเลย เบ็ดคนอื่นเขาครับ น่าจะลืมนะครับ ใส่แล้วลืม
ยอมได้เลย
บรรยากาศยามค่ำคืนครับ ตอนนี้บ่ค่อยมีกบเนาะ ดูครับ
กบเหมือนกันนะพี่เนาะ
ติดแล้วครับ
เห็นเบ็ด
นักกึกๆ ก่อน นักกึกๆ เลย
ติดแล้ว มันเป็นไงกันเนาะ
เป็นไง
ที่หูนี่นะ
น้องปลาหมึกแห้งสักวันเดียวน่ะ 10 บาท ได้เป็น 100 หลัง
กินกะ
กินกะ เขาใส่ปลาหมึกแห้งนะ ปลาหมึกไอ้ขี้ปุ๋มมันนะ มันตัวน้อยๆ นะ
รสดิ รสมันแห้ง
แห้งกะ ปลาหมึกแห้งไง
หัวนี่
โอ้โห ตัวนี้เปี้ยนโคนนะครับ จะได้หลวงนะ แห้งนะคง เล่นโคลนกัน ดำพิษนะ ดู เสียงปลา เสียงกบนะ
กบมันเบ็ด
นี่
ใส่คันนี่นะ
มีเสียงดังๆ มาข้างหน้าครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันว่า จะใช่หรือเปล่า
มาครับ
เสียงมาตรงนี้ป่ะ
มา
กราบไปแล้วนะกินไปแล้วนะ ยุงหนักเหรอมันนี่
โอ้ ฝนตกอ่ะ โอ้ โหลง มีไฟหากัน
นี่ครับตัวนี้ครับ น้ำมันหนักมันเลยดัง ใส่นี่มั้ง ได้หลายตัวแล้วนี่ใส่นี่
หนุ่มยามอเลย
จำแจมจำแจมเลย
ไม่ตาย โอ้โหไม่ตาย เบียร์ยังไม่รู้เลย
ขาเปิดมาหันด้วยเนาะ
โตขึ้นมาเลยดิ
มันจะปูกัน
นักนะ
นี่สองตัวก็เนี่ย
นี่เหรอ
ปูครับ
นี่เหรอ
ตัว หมดเลย คุณใจก็ กลับไปอีกฝั่งนึงนะครับ นี่ครับเดินกลับมาก็ติดแล้วครับที่ เมื่อกี้เขาได้หลังนี่ก็ กี้ได้ไปทีนะครับ อะไรจะไวขนาดนี้ ตัวนี้เล่าใจนะ นี่ครับเมื่อกี้ได้ไปตัวครับตรงนี้
โอ้โหอย่างนี้นะ
แป๊บเดียวนะครับ ไม่ตายก็เปลี่ยนไม่โผล่
เดี๋ยว
ตัวนี้ก็มากินเหยื่อเขาแล้วครับ
ลายมันนะพูดถึงลายมันนะ
พูดทำไม
นี่ไง
เห็นไหม
นี่ไง
มันก็ติดเลยครับ ไวจริงเลย นะครับ กูแต่โดดอย่างนี้แหละ เสร็จเลยวะเนี่ย เสร็จเป็นไง
มานั่นโดดนี่ตัวนี้อันนี้
ลอกมาหอดฟ้านี่ มันจะฉลาดกว่าคนไปได้ยังไงครับ คนต้องฉลาดกว่าอยู่แล้ว
คดกัน คดอยู่อะ เดี๋ยวเกาะข่วง เกาะข่วง
ความหิวเนาะ
โอ้ หวานมันจะได้ใส่เลย
อาหารโปรดของมันเลยครับ ไส้เดือนนะครับ มีอยู่
นอกมัน
เดี๋ยวจะอ้อมไปอีกฝั่งครับ อีกฝั่งก็มีอยู่ เฉียด เฉียด คืนต๋าแดงหำมัน ไปหลังก็ไป อ้อมมาอีกฝั่งนะครับ นะฮะ นี่ครับ โดนแล้วครับ นี่ครับ
นี่ มันมี
นู่นอีกตัวครับ
นกอะไรนะ นกเหรอ
สายคล้องอยู่ไหนนี่ นี่ยังกำอยู่อ่ะ ครับ นี่อีกตัว
คุณที่เป็นนั่นเลย นี่นะฮะ นี่เนาะ นี่เนาะ
โอ้โห ตัวใหญ่ตัวนี้ ที่ทางนี้ยังไม่ได้เคยใส่เลยครับ ใส่กบยังไม่รู้เบ็ดนะ
ปีนทั้งตึงเลยนะ ขามหมด
ใส่เบ็ดกลับด้านครับ ไปกันต่อเลย
เล็ก
โดนถึงโดดขึ้นจมกันนะ อันนี้ไม่โดนครับ มันก็ต้องปิ้น
มันมืดเลย
ฝั่งแก
มืด บ่หันสักอย่างอะ งมอยู่นี่ นี่ถูที่ไหนนี่ ร้านมันนะ
สายคล้องจะได้นี่ อ๋อ นี่ สั้นมาเจ๊ เอามากล้องลุ่มไปเลย
หลังเดียวแล้วเนี่ย ที่หลังเดียว บนเลย
โอ้ วิ่งขึ้นเลย วิ่งบนน้ำได้นะครับ กบ นี่
โอ้โห จ้ากันแปลกเลย
นี่ ตัวครับ โอ้โห ดูสองตัวนะ
สายมันใหญ่เลย หมดละ ไหนมาอย่างนั้นนะ
หมดเลย
โอ้ เบ็ด
เบ็ดเลย
หมดละ โอ้ แบบนี้นะนี่
นี่ครับ
หอย ดูหอยตาก
หอยทากนั่น
นี่ครับ หอยเนาะ
มันกินอย่างมันนี่
กินอย่างนะ
เก้าอย่างมัน
ก็กองเลย หอยทาก
นักไปนักว่า
ตรงนี้ผมกินนะ